สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับคลิปจัดอันดับในเรื่องวันพีชนะครับแต่อันนี้จะเป็นการจัดอันดับนะครับตัวละครที่มันโดดเด่นนะครับของภาควาโนะนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มีแอบแซมแซมมานะครับของโฮเค้กมาด้วยแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับถือว่าใช้ได้อยู่วันนี้เรามาจัดอันดับกันดีกว่านะครับว่าตัวละครตัวไหนนะครับมีบทบาทที่มันโดดเด่นกันบ้างในเรื่องวันพีชนะครับของภาควาโนะนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มจัดกันเลยนะครับเอาตัวไหนก่อนดีผมคิดว่าเอาลูฟี่ก่อนเลยละกันเพราะง่ายๆครับลูฟี่ระดับ S อยู่แล้วนะครับเป็นเพลงของเรื่องเป็นบทที่เด่นที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับภาควาโนะแห่งนี้เมื่อพูดถึงลูฟี่ก็ต้องมีไคโดพี่ไคโดอยู่ไหนวะนี่ไคโดนะครับก็ระดับเดียวกันนะครับ2ตัวหลักของเรื่องที่มีบทบาทโดดเด่นสุดๆเลยนะครับแล้วมาที่คนต่อไป เป็นโคสกิโอเด้งผมก็ให้ระดับ S นะเพราะว่าโอเด้งนั้นเป็นตัวสำคัญเลยละกันที่ทำให้เกิดศึกในโอนิงาชิมะครั้งนี้เป็นตัวแปรสำคัญเลยละกันนะครับในการกอบกู้ประเทศวาโนะ มาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเจ้าสแคชแมนอาพูอันนี้จัดยากนะอาพูจริงๆอ่ะผมแอบคิดว่าบทบาทมันก็เด่นจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้แบบเวอร์วังอลังการอะไรมากมายผมให้ระดับ B ละกันเดี๋ยวค่อยเพิ่มลดทีหลังนะครับเผื่อความเหมาะสมละกันมาต่อที่คนต่อไปสำหรับโคตรนินจานะครับที่เราผิดหวังมากๆเลยนินจาอะไรวะเนี่ยอย่างไรโซนะครับไรโซเนี่ยโอ้โหถ้าพูดถึงในเหล่า9ปลอกดาบแดงพี่แกนั้นแอบมีบทบาทเด่นที่สุดเลยนะครับใน9ปลอกดาบแดงนะครับผมให้ระดับ B ละกันก็คือมีบทเยอะมากๆเลยนะโอนิงาชิมะนะครับสู้กับเจ้าฟุคุโรคุจูไหนพูดถึงฟุคุโรคุจูแล้วมีหรือเปล่าวะ นะฮะฟุโรคุจูก่อนเจอด้วยเจ้าฟุคุโรคุจูนะครับไอ้นี่ก็บทเด่นนะต่อสู้นะครับกับไรโซนานแสนนานเลยนะครับผมให้ระดับ B ไปเลยคือบทเยอะนะครับเกินกว่าที่คาดคิดไว้มากเลยนะครับให้ระดับ B เลยนะ ต่อไปนะครับโรโรโนอาโซโลให้ระดับ S เลยนะครับอีกหนึ่งภาคที่เป็นภาคของโซโลนะครับถึงแม้เราจะคาดหวังว่าเอ้ยมันจะเยอะมากกว่านี้แต่ระดับนี้ก็เทพแล้วได้ไปต่อกรกับไคโดกับบิ๊กมัมใช่ไหมและในท้ายที่สุดนะครับก็สามารถคว่ำคิงลงไปได้มาต่อที่คนต่อไปสำหรับคิลเลอร์โอ้คิลเลอร์นี่จัดยากเว้ยระดับ C ดีไหมแต่มันก็มีบทสู้กับโซโลนะคิลเลอร์ผมให้ระดับ C ละกันเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วบทเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะแยะแบบโอ้โหเวอร์วังอลังการเอ้ยผมให้ B ดีกว่าเพราะว่ามันมีบทที่ร่วมมือนะครับกับคิดด้วยในการต่อสู้นะครับกับบิ๊กมัมกับไคโดผมว่าระดับ B ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาต่อที่คนต่อไปสำหรับคาเวนดิสนะครับไอคาเวนดิสเนี่ยแทบไม่ได้ออกเลยนะคือมาแค่ส่งลูฟี่อันนี้เขานับกันด้วยเหรอให้ระดับ S ละกันคือบทมันไม่มีอะไรเลยนะสำหรับคาเวนดิสมาต่อที่คนต่อไปนะครับสำหรับเจ้า ซาซากิซาซากิ ผมให้ระดับ C C แม่งก็ดูเยอะไป D ก็ดูต่ำไป C แล้วกันซาซากิเนี่ยจืดมากๆเลยนะในแบบว่าเหล่าบรรดานะครับหกล่องนภานะครับบทบาทน้อยมากๆมาต่อที่คนต่อไปสำหรับแครกเกอร์เนี่ยเนื่องจากว่าอันนี้เราจัดของภาควาโนะใช่ไหมไม่ใช่โฮเค้กนะครับก็ให้ระดับ F ไปถ้าแบบว่าเป็นโฮเค้กเนี่ยผมให้ระดับ A เลยบทแม่งเยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าวาโนะก็แทบไม่ได้ออกอะไรมาเลยด้วยซ้ำ มาต่อที่คนต่อไปสำหรับวีวีโอ้โห วีวีนี่แม่งก็สำคัญนะเพราะว่าตอนท้ายของ ภาควาโนะใช่ไหมมีการบอกว่าวีวีเนี่ยก็คือถูกแบบว่าจัดการใช่ไหมแล้วก็หายตัวไป แต่ว่าผมให้ความสำคัญเหรอ ให้ระดับ A แล้วกันถึงจะเป็นตัวแปรที่สำคัญแต่ถ้าพูดถึงความสำคัญเทียบเท่ากับซาโบไหมก็ไม่ถึงนะครับหรือคนตายอย่างพ่อเขาเนี่ยยังดูสำคัญกว่าวีวีนะให้ระดับ A แล้วกันต่อที่คนต่อไปปู่กราฟนะครับโอ้โหอันนี้ออกมาที่เอเคสนะแต่โอเคเรานับรวมเอเคสเลยก็ได้เพราะว่ามันก็มีไม่แก่มีไม่เคสทุยมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวละครเท่านั้นลิ้มพันกันแล้วอะให้ปู่กราฟระดับ S เลยนะครับสำหรับบทบาทนะครับมาตอนท้ายมาช้าแต่มานะเป็นตัวละครที่สำคัญและกันนะครับของเรื่องนะครับเราแฉลบไปเอเคสหน่อยละกันเพราะปู่กราฟเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยวาโนะเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาอะไรนะครับแต่เอเคสก็ได้อยู่พอในท้ายที่สุดแล้วก็ถือว่าเอาเป็นล่าสุดละกันของภาค มาต่อที่คนต่อไปเอาเป็นวันด้าโอ้โหวันด้านี่แอบออกมาเยอะนะแต่ก็ให้ระดับ C ละกันมันก็ไม่ได้แบบว่าเยอะมากมายอะไรมากๆนะมาต่อที่คนต่อไปเบนเบคแมนเบนเบคแมนออกมาพร้อมกับแชงไม่ได้มีบทอะไรเลยอะบทมาเอาแค่ปรากฏตัวถ้าบทแบบนี้ให้ระดับดีละกันมาแค่ปรากฏตัวเท่านั้นมาต่อที่คนต่อไปชิริวแห่งสายฝนชิริวไม่ได้ปรากฏตัวมานะกับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำออกมาตอนไหนวะตอนออกมาก็ไม่ได้ออกมาคือโผล่มานิดเดียวโผล่มานิดเดียวเหมือนกันโผล่มาตอนที่เจอกับลอรู้สึกชิริวจะมีปะไม่มีด้วยซ้ำให้ระดับ S แล้วกัน มันแล้วมันจะใส่มาทำไมวะเนี่ยคนจัดอันดับผมไม่ได้เป็นคนใส่ตัวมานะอ่ะต่อไปนะครับพี่น้องวินสโมกอย่างเจ้ายอนจิผมให้ระดับ A เพราะว่านะครับมันมาในปกของมังงะวันพีชและบทบาทดีมากๆด้วยอันนี้ไม่แปลกนะครับอีวานคอฟออกมาตอนที่ว่าช่วยเหลือคูมะใช่ไหมพยายามจะกอบกู้คูมะ ระดับดีเหรอไม่แต่อีวานคอฟไม่มีบทพูดอยู่มันมีบทพูดเลยครับว่าเดี๋ยวจะต่อสู้กับคณะปฏิวัตินะไม่ใช่ต่อสู้กับฝั่งรัฐบาลโลกนะให้ระดับ C เลยแล้วกันชอปเปอร์บทบาทเยอะให้ระดับ B นะครับเพราะว่ามีฉากที่ตบควีนด้วยแล้วก็เป็นหมอที่รักษานะครับให้ A เลยดีปะ ผมให้ A ดีกว่าเพราะว่าจริงๆชอปเปอร์มีบทบาทที่สำคัญนะในภาคนี้ต่อไปแชง ระดับ S เลยเพราะสำคัญเพราะหากไม่ได้แชงนะครับก็คงจะเป็นการต่อสู้กับเรียวคุกิว ต่อไปนะครับรูเล่ F ไปนะครับบลูเล่เนี่ยรู้สึกในภาควาโนะหรือว่ามาถึง XK เนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไร ต่อไปคิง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 ระดับ S นะครับก็มีบทบาทที่สำคัญนะในการต่อสู้กับโซโลและการสั่งการในหลาย ๆ ครั้ง ในระหว่างที่ไคโดนั้นกำลังง่วนกับการต่อสู้อยู่ในคิงนั้นก็เป็นตัวแทนนะครับในฐานะมือขวา มาต่อที่คนต่อไปนะครับคิเนมอนผมให้ระดับ S นะคิเนมอนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เก่งมากมาย แต่เป็นผู้นำของก้าวปลอกดาบแดง เป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับของก้าวปลอกดาบแดง มาต่อที่คนต่อไปสำหรับเมาโก้ A ดีไหม ให้ S ละกันเมาโก้เพราะว่าเมาโก้เนี่ยออกมาอาจจะไม่เยอะมากมายอะไร แต่ก็มีบทบาทที่สำคัญ มีการต้านทานในการต่อสู้คิงกับควีนหรือแม้กระทั่งนะครับมีช็อตที่เจอกับบิ๊กมัมด้วย มาต่อที่คนต่อไปนะครับ เจ้าคันจูโร่คันจูโร่ให้ A เพราะว่าเป็นตัวที่สำคัญของวาโนะเป็นตัวหักหลังแล้วก็ดำเนินเนื้อเรื่องอันนี้สำคัญนะ ต่อไปนะครับ เจ้าเพนกวินของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ด ให้ D หรือ F ดีวะ มันมีฉากวิ่งอ่ะ มันวิ่งนิดเดียวเอง ไอตอนวิ่งอ่ะ แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะ ให้ D ผมว่าก็ดูเยอะไป โอเค แต่ถ้าเอามาตรฐานเบนเบกแมนนะครับ เบนเบกแมนแม่งออกมานิดเดียวยังมีบทบาทได้ อ่ะแล้วก็ให้มาตรฐานเดียวกันแล้วกัน อ่ะต่อไปคาตาคุริ คาตาคุริ คาตาคุริไม่ได้ออก แต่ว่าออกตรงปกตอนวันพีชที่แบบว่าคาตาคุรินั้นปะทะกับพวกของอาโอคิยิหรือว่าคูซันใช่ไหมให้ระดับ D ดีไหมระดับ C แล้วกัน เพราะว่ามันก็มีช็อตในการต่อสู้นะสำหรับคาตาคุริก่อนถือว่าอาศัยมาได้นะครับ มาต่อที่คนต่อไปอาชูราโดจิอาชูราโดจิให้ระดับ C ตอนแรกอะผมคาดหวังอาชูราโดจิเยอะนะ เพราะว่าพี่แกเก่งไงฝีมือเนี่ยโอ้โหระดับไม่ธรรมดาเลย แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็ตายง่อยเกินไปหน่อยนะครับต่อไปนะครับที่อิชิจิก็ระดับเดียวกันเลยนะครับกับยนจินะครับมีบทบาทในปกตอนของวันพีช แล้วก็ต่อไปซิลเวอร์เรรี่เรรี่นั้นบทบาทสำคัญนะในการมาเบรกนะครับทางด้านของหนวดดำ แล้วก็ช่วยเหลือนะครับแฮนค็อกนี่ยิงให้ SD หรือเปล่า บทบาทสำคัญใช่ไหมเดี๋ยวขอคิดก่อน เพราะว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้าให้ซิลเวอร์เรลี่ A ก็ควรจะเอากราฟมา A นะ แต่ถ้าให้กราฟมา S เนี่ยซิลเวอร์เรลี่ก็ควรไป S นะครับ เรา ขอคิดแป๊บหนึ่ง ผมว่า บทบาทดีไหมก็ดีแต่ไม่ได้ออกเยอะแยะมากมายอะไรอะงั้นผมขอเอากราฟลงมาที่ A แล้วกัน เพราะผมว่าก็อาจจะอวยเกินไปหน่อยนะ คือกราฟมาบทแค่ว่าจะไปต่อสู้กับหนวดดำเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเม็ดเป็นหน่วย แต่โอเค มันเป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องนะครับที่ต่ำกว่านี้ก็ดูแบบว่าแกล้งเกินไปหน่อย ต่อไปคิลเลอร์ไม่ใช่คิลเลอร์ ยูทัตคิดอันนี้สำคัญแน่นอนนะครับยูทัตคิดมีบทบาทที่สำคัญมากๆ ช่วยรอในการจัดการนะครับบิ๊กมัมปัจจุบันไปเอลบัฟแล้วด้วยต่อไปนะครับ เดนจิโร่จริงๆมันมี2เดนจิโร่นะก็ระดับ A แล้วกันเอาตัวเดียวกันเอาตัวนี้พอระดับไม่ใช่ระดับ A ระดับ B เดนจิโร่มีบทบาทที่สำคัญนะครับแต่ให้ A เนี่ย ให้ A ก็ไม่น่าเกลียดนะจริงๆเพราะว่า ผมให้ B แล้วกันจริงๆอ่ะเดนจิโร่ตอนแรกมาดูเด่นมากๆเลยแต่พอสู้เนี่ยในวาโนะแล้วนะครับบทก็จืดไปซะงั้น มาต่อที่คนต่อไปสำหรับเจ้าแจ็คนะครับโอ้โหเจ้าแจ็คเนี่ยถ้าเอาแค่วาโนนะบทบาทเนี่ยจืดมากๆเลยจืดเลยนะครับตอนแรกเหมือนจะบทดีนะครับมีให้ต่อสู้กับเผ่ามิงเท่านั้นนะครับก็น้อยเกินไปมาต่อที่ก็ต่อไปนะครับสำหรับดอฟฟี่โดฟามิงโกนะครับสำหรับโดฟามิงโกนั้นมีพูดถึง mention ถึงบ้างนะครับโอเคในเมื่อมีพูดถึง mention ถึงบ้างเนี่ยให้ระดับ D ละกันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาต่อคนต่อไปโคอาร่าปรากฏตัวมาอยู่นะก็ไม่ได้บทบาทเยอะแยะอะไรระดับ D แล้วก็มาต่อที่คนต่อไปนะครับอาคาอินุ ออกมาบ้างนะครับมาสั่งกงสั่งการนะครับตามสไตล์เคียแกนะแต่ก็ไม่ได้มีบทบาทมากมายอะไรต่อไปที่ดราก้อนดราก้อนมีบทนะมีบทพูดกับซาโบมีบทที่จะห้ามนะครับในตัวของคูมะแต่ก็โอเคบทไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรแต่โอเคให้ระดับนี้ละกันเพราะว่าเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องแล้วก็เป็นตัวละครที่ชอบด้วยอ่ะให้ใส่ไปด้วยความชอบด้วยละกันต่อที่คนต่อไปฮุสฮูผมให้ระดับ A เป็นตัวละครที่เกินความคาดหมายละกันนะครับมีบทบาทนะครับก็คือเป็นคนที่ถูกแชงค์เนี่ยแย่งพลังผลปีศาจไป มาต่อที่คนต่อไปเซนโงคุออกมาไหมวะเดี๋ยวคิดก่อน วาโนะก็ไม่ได้ออกนะ เซนโงคุวาโนะก็ไม่ได้ออก mention ถึงก็แทบไม่มีเลยหรือเอ็กเฮดก็ไม่มีถึงเลยให้ระดับ S ละกันก็คือไม่ได้มีอะไรออกมาต่อไปแฮนค็อกนะครับให้ระดับ A เพราะว่ามีบทบาทที่สำคัญนะตอนที่หนวดดำนั้นไปไล่ล่านะครับหนวดดำนั้นต้องการพลังผลปีศาจของเธอ ต่อไปนามิ ให้ระดับ A ดีไหมดูเยอะเกินไปปะ นามินามิได้เพราะว่าบทบาทสำคัญใช้ซุดในการต่อสู้แล้วก็มีช็อตสู้กับบิ๊กมัมบ้างๆนิดๆหน่อยๆต่อไปแบล็กมาเรียให้ระดับ B แบล็กมาเรียก็บทไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรมาโชว์แบบว่าความตุ้มๆใหญ่ๆเท่านั้นเอง ต่อไปเจ้าชาจิ ให้ระดับเดียวกับเพนกวิน ยามาโตะระดับ S แน่นอนนะครับเกินความคาดหมายเสียดายอย่างเดียวนะครับด้านนะครับไม่ได้มาเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนะครับปะทะกับไคโดความสามารถพลังผลปีศาจต่างๆหรืออดีตต่างๆนั้นก็น่าสนใจต่อไปน้องแครอทนะครับโอ้โหบทจืดมากๆเลยนะตอนแรกคิดว่าบทจะเยอะมากกว่านี้พอเข้าวาโนะนั้นถูกอาจารย์โอดะเทซะงั้น ต่อที่คนต่อไปเจ้าซีซ่าคราว เนี่ยมีบทในปกตอนแล้วก็เป็นส่วนสำคัญนะครับของผลสมายด้วยให้ระดับ C ละกันต่อไปนะครับเฮลเมโปไปอ้อนวอนนะครับให้แบบว่าไปช่วยเหลือนะครับทางด้านของโคบี้ก็มีบทอยู่ให้ระดับ C ละกันต่ออันนี้เดนจิโร่นะครับให้ไปแล้วให้ซ้ำไปก็ได้ให้ไปแล้วนะตรงนี้นะเดนจิโร่คนเดียวกันนะสองคนเนี้ย ต่อไป ลักกี้หลักกิโลของเราหลักกิโลของเราออกมานิดเดียวมีแค่พูดกับตันจะไม่ไปหาลูฟี่เหรอพูดแค่นี้เอาไประดับ D แล้วกัน ต่อไปเปลอตเปโลโอ้ไอ้นี้สำคัญบทบาทสำคัญเปลอตเปโลให้ระดับ A ได้เลยเพราะว่าเป็นคนสั่งการและการตอนที่บิ๊กมัมนั้นกำลังง่วนกับการต่อสู้อยู่นะครับแต่อยู่ดีบทก็หายไปนะคือต่อสู้นะครับแล้วก็หายไปเลยน่าเสียดายนะจริงๆมันสามารถต่อบทได้มากกว่านี้ เกียร์บัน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 กาบันเกียร์บันของเรา สำหรับกาบันเหรอจริงๆอ่ะอนิเมะมันออกเยอะนะเว้ยแต่มังงะเนี่ยมันแทบไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยคือออกมาแบบให้รู้แบบว่ามีนะอยู่ในกลุ่มโจรสลัด โรเจอร์ตอนย้อนอดีตของโอเด้งใช่ไหมมีช็อตโชว์แบบกำลังจะต่อสู้นิดนึงนิดนึงให้ดีแล้วกันไม่ได้มีบทบาทมากมายอะไรต่อไปพี่เหมียวเนโกะมามูชิ ตอนแรกเหมือนบทจะเยอะแต่ในท้ายที่สุดก็ไม่เยอะอะไรให้ B แล้วกันก็แต่ก็เป็นคนสำคัญนะในการแบบว่าทำให้มาโก้มาที่วาโนะต่อไปด็อกคิวออกมาแล้วก็พลังผลปีศาจที่เทพด้วยให้ระดับ B เลยต่อไปจินเบ เด่นแค่ตอนแบบเปิดตัวว่าฉันเป็นลูกเรือกลุ่มหมวกฟางแบบเป็นทางการนะที่เหลือก็ไม่ได้เด่นอะไรมากมายต่อไปซันจิให้ระดับ S นะครับเป็นเพราะว่าซันจินั้นมีบทสำคัญต่อสู้กับควีนมีปะทะกับคิงนิดหน่อยด้วยอ่ะมาพูดถึง ซันจิแล้วอ่ะควีนก็ใส่ไปด้วยระดับ S เหมือนกันนะครับบทบาทสำคัญมากของภาคนี้ มาต่อที่คนต่อไป S มัดอาคีมีออกมาตอนย้อนอดีตของยามาโตะให้ระดับ B เลยละกันนะครับมีบทบาทที่สำคัญต่อไปอูซบเนี่ยผมให้ระดับ B นะผมรู้สึกว่าอูซบภาคนี้จืดลงไปหน่อยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าเดโรซ่านั้นก็คือมีบทบาทที่สำคัญไปแล้ว มาต่อที่คนต่อไป เจ้าโอเว่นละกันอยากให้เจ้าโอเว่นออกมาเปล่าวะออกมาอยู่ตรงเรือบิ๊กมัมแล้วก็หล่นลงไปให้ระดับดีแล้วกันมาในระดับที่ปรากฏตัว มาที่คนต่อไปนะครับ วีวีอ้าวทำไมวีวีมี2ตัววะ เอาใจวีวีไหนดีเนี่ยระดับเดียวกันไป ตอนแรกเรางงเว้ยวีวีไหนทำไมมันมีวีวี2คนอ่ะต่อไปครับ ไดฟุกุ ออกมาเตะท่านิดเดียวเอาไปดีพอ ต่อไปซาโบระดับ S นะครับเพราะว่าซาโบนั้นเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของเรื่องนะครับก็คือซาโบนั้นเนี่ยไปล่วงรู้เกี่ยวกับคนที่อยู่บัลลังก์ที่ว่างเปล่าต่อไปนะครับก็คือสมูทตี้ ให้ระดับ D ได้แต่ผมให้ F ผมให้สอบตกเพราะว่าเจ๊แกเนี่ยเป็นถึงเบอร์3ของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมใช่ไหมแต่ก็ไม่มีบทบาทเหมือนเดิมให้ระดับ F ไปให้แบบข้อหาเกลียดชังละกันแหมออกมานะครับไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรต่อไปโรบิน ผมอยากให้ S นะเพราะจริงๆก็มาเหนือความคาดหมายนะไม่คิดว่าโรบินจะมีบทบาทขนาดนี้และพลังของเจ๊แกอีกแล้วก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับที่จักรพรรดินั้นต้องการตัวนะครับด้วยความที่ว่าสามารถอ่านผลในกิฟได้ต่อไปคิคุให้ระดับ B นะครับตอนจริงๆต้นภาคเนี่ยบทดีมากเลยแต่ท้ายภาคก็ drop ลงไปต่อไปฮอกกินให้ระดับ B ฮอกกินก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่บทต้นภาคดีแต่พอท้ายๆภาควาโนะก็ไม่ได้มีอะไรเลยต่อไปมีฮอกนะครับระดับ S นะครับในฐานะที่มาเป็นคนของกลุ่มคอสกิลแล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่มของจักรพรรดิแล้วมีบทบาทสำคัญนะครับถือว่าเด่นเลยต่อไปสโมเกอร์ ไปนี้เรานับเฉพาะวาโนะใช่ไหมตั้งแต่วาโนะมาเนี่ยรู้สึกสโมเกอร์ไม่ได้ปรากฏตัวเลยให้ระดับ F ไป ต่อไปหนวดดำ ระดับ S แน่นอนนะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเยอะอยากจะชิงพลังผลปีศาจนู้นพลังผลปีศาจนี้ปัจจุบันนะครับปะทะกับลอด้วยอ่ะแล้วก็รอไปเลยนะครับระดับ S ซึ่งแน่นอนลอนั้นก็เหมือนเดิมนะครับมีบทบาทที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในวาโนะที่ปะทะกับบิ๊กมัมและก็ปะทะกับหนวดดำด้วยต่อไปฟูจิโทระออกไหมวะวาโนะ รู้สึกจะไม่ออกนะวาโนะก็ไม่ออกแล้วก็หลังจากนั้นมาเอเคก็ไม่ออกนะครับก็คือมีบทบาทที่สำคัญก็คือไปงานประชุมริเวอรี่อ่ะงานประชุมเรานับงานประชุมก็ได้นะ ให้ดีอ่ะผมให้ F ละกันไม่ได้มีบทบาทอะไรนะครับมากมายต่อไป เจ้าหนูธรรมะ ให้ระดับ B ให้ A ก็ได้นะจริงๆมีบทบาทเยอะนะเพราะว่าใช้คิบิดังโงของตัวเองใช่ไหมในการให้แบบว่าคนเนี่ยคนไอ้พวกที่กินไอ้พวกอะไรนะพวกผลสมายพวกสัตว์พวกเนี้ยมาเป็นพวกของพวกลูฟี่เอาต่อไปจิวรี่บอนนี่ระดับ S นะครับมีบทบาทเยอะมากๆที่เกาะเอเคส อันนี้ก็สำคัญเลยนะครับก็เปิดเผยเลยนะเป็นลูกสาวของคุมะ ต่อไปนะครับเมื่อกี้มีเนโกะใช่ไหมมีอินุอาราชิ อินุอาราชิก็เกรดเดียวกันนะเนโกะเท่าไหนอินุก็เท่านั้นนะครับจริงแอบบทน้อยกว่านิดนึงแต่โอเคควรให้เกรดเดียวกันต่อไปคาโปเน่ แก๊งเปสอันนี้ออกในปกตอนนะออกในช่วงปกตอนก็มีตอนปกตอนออกเยอะไหมวะ ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะแต่ก็โอเคให้ระดับ C ละกันอย่างน้อยปกตอนก็มีเรื่องราวของเขาต่อไปอาชิริวนะครับนี่ซ้ำอีกแล้วให้ไป F ไป คิคุอ่ะซ้ำอีกแล้วคิคุอ่ะตรงนี้ไป เอ้ยไม่ซ้ำเยอะจังวะเนี่ยอ่ะซ้ำอีกแล้วนี่ครับ <laughs> คันจูโร่ซ้ำ เอ้ยหมีแพนด้าของเรา ไม่ใช่หมีแพนด้า แหมกูมองไงเป็นหมีแพนด้าวะ เบโปเอาไหนดีอะเบโปบทไม่ได้เยอะมากมายนะผมให้ระดับ C แล้วกันพอมีก้อมแกล้มบ้างต่อไปนะครับเจ้าโอโรจิให้ระดับ A มีบทบาทสำคัญนะครับตัวเฮียของเรื่องต่อไปเพจวัน ให้ระดับ B อ่ะอย่างน้อยมันก็มีสู้ต้นภาคกับซันจิแล้วก็ในศึกโอเนงาชิมะก็มีสู้ด้วยต่อไปคุซันเหรอ มีออกมาแค่ปกตอนนิดนึงนะครับแล้วก็ในมังงะนิดนึงนะครับให้ A ละกันแต่อย่างน้อยการออกมาของเขานั้นก็เป็นตัวแปรที่สำคัญต่อไปบรูคผมให้ระดับ B นะบรูคไม่ได้มีบทเด่นมากมายอะไรนะในภาคนี้ต่อไปคิซารุให้ระดับ S เลยละกันนะครับด้วยความที่ว่ายกพลขึ้นมานะครับที่วาโนะ ต่อไปเรจูระดับเดียวกันกับพี่น้องวินสโมกนะครับเพราะว่าเรจูนั้นก็อยู่ในปกตอนด้วยเช่นกันต่อไปโรเจอร์ฉากย้อนอดีตอ่ะสำคัญต่อเรื่องมากๆให้ระดับ S เลยต่อไปนะครับ โมโมโนสุเกะ ระดับ S นะครับมีบทบาทสำคัญเป็นบังกรนะครับเป็นตัวแปรที่สำคัญของสงครามครั้งนี้ แล้วก็เพโลนาออกเหรอวะไม่ได้ออกนะ กำลังคิดอยู่ออกหรือเปล่าเพโลนาไม่ได้ออกนะเพราะว่าถ้าออกเนี่ยก็น่าจะประมาณ F ละกัน จำไม่ได้รู้สึกจะไม่ออกแล้วก็ต่อไปอิโชนี่ออกมานะตอนแรกนึกว่าบทจะเด่นผมให้ระดับ B แล้วกันบทไม่ได้เด่นมากมายอะไรในท้ายที่สุดต่อไปคาวามัตสึ กับปะของเราจริงๆชอบนะคาวามัตสึอยากให้ A เลยอะ แต่ให้ B แล้วกันให้ A ผมว่าอวยไปคาวามัตสึออกมาประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรอิโซซ้ำที่เดิมไปต่อไปยาซบ ออกมาแค่โชว์หน้าเอาไปดีบิ๊กมัมกระสอบทรายแห่งจักรพรรดิของเรานะครับน่าเสียดายนะปูมาสเทพเลยแต่อาจารย์โอดะเล่นสยับแม่ยับเลยนะครับน่าเสียดายนะบิ๊กมัมจริงๆเก่งอ่ะแต่น่าจะให้บทเจ๊แกดีกว่านี้หน่อย X Drake X Drake เหรอให้ A ได้ไหม A เยอะไปผมว่าให้ B แล้วกันบทตอนแรกเหมือนจะเยอะแต่พอแบบเอ้ยฉันจะร่วมมือกับลูฟี่หมวกฟางนะหลังจากนั้นบทก็แทบไม่มีเลยต่อไปนะครับน้องอุนติจางให้ระดับเดียวกับ X Drake นะครับมีบทบาทแล้วก็หนึ่งในพี่น้องวินซังวกระดับเดียวกันไปแฟรงกี้ภาคนี้บทดีเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องในหลายๆคนด้วย ไม่ว่าจะเป็นการปลุกกำลังใจหรืออะไรก็แต่ผมให้ A นะแฟรงกี้สำหรับผมได้เลยต่อไป ทาชิงิออกมานิดเดียวตอนเอเคกอะตอนที่แบบว่ามีการพูดถึงไอ้เรื่องที่จะไปช่วยเหลือโคบี้ประมาณนิดนึงไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรให้ระดับดีแล้วกันอย่างน้อยก็มีบทต่อไปรอซ้ำไปแล้วตรงระดับ S นะแล้วก็มิสเตอร์ทูออกด้วยเหรอวะอ๋อ มิสเตอร์ทูอาจจะไม่ได้ออกแต่มี mention ถึงนะครับก็คือยายแกเนี่ยฮิกุราชิละกันที่แบบว่าครองพลังผลปีศาจนี้ก่อนมิสเตอร์ทูแล้วก็ให้ได้นะ ให้อะไรอ่ะ <laughs> ให้ D แม่งก็ดูเยอะไปให้ F ละกันแต่ก็มีบทนะ หนวดขาวให้ระดับ S นะมีบทตอนย้อนอดีตของวาโนะแน่นอนสำคัญกับเรื่องมากๆเลยหนวดขาวแล้วก็มีการห้ามปรามนะครับในตัวของ S ด้วยที่จะมาวาโนะแล้วคนสุดท้ายอันนี้มีซ้ำนะครับซันจิทั้งหมดนี้ เป็นการจัดอันดับของผมนะไม่ได้จัดอันดับความแข็งแกร่งจัดอันดับตัวละครนะครับที่มีบทบาทที่สำคัญนะครับของภาควาโนะเรานับตั้งแต่งานประชุมริเวอรี่นะครับยันไปถึงนะครับปัจจุบันนี้เลยที่เกาะเอเคนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเหล่าตัวละครนะครับที่ผมจัดอันดับนะครับเพื่อนๆคิดว่าตัวไหนต่างกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยเพราะก็เชื่อว่านะครับก็มีหลายตัวละครเหมือนกันนะที่อาจจะบทบาทน้อยบทบาทเยอะนะครับแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับคอมเมนต์มาย้ำนะเป็นการจัดตามอันดับบทบาทที่ผมคิดว่าพวกเขานั้นมีบทบาทเยอะให้คะแนนนะครับความสามารถของการแสดงและกันถ้าเป็นนักแสดงประมาณนั้นเลยก็สามารถคอมเมนต์แสดงความเห็นได้เลยนะครับอยากให้จัดอันไหนอีกนะครับอาจจะเป็นภาคอื่นก็ได้มารินฟอร์ดก็ได้หรือก็แล้วแต่คอมเมนต์แสดงความเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ